เด้อ กินข้าวคือกันครับ คือเก่า คือเก่า บ่แม่นคือกัน นี่ มื้อนี้ได้ไก่ย่าง เบิ่งตัวบักใหญ่เลย ไก่ย่างครับ ปลาร้าสับ ปุกเก่าปุกเดิม กินมื้อละส่ำนี้ละ นี่ จิ้มใส่นี่เลย น้ำจิ้มเขาก็ให้มาอยู่เด้อ น้ำจิ้มเขาก็ให้มาอยู่ แต่ว่าบ่ถืกคิง ยาวเลยนะเนี่ย มา กินข้าวนำกันครับ ง่ายๆ มื้อนี้วันหยุด ก็จะหยุดยาวเนาะ หยุดยาวแม่นบ่ หยุดตั้งแต่วันศุกร์ไหม ฮะ พูดได้นะตากล้อง อาจจะผมบอกอยู่ผู้เดียว ผมถามครับ ก็บ่บอกเลย ง่ายๆ ครับ ตามมันเฮา แต่ข้าวเหนียวกับแจ่ว กับอิหยังก็ได้ ปิ้งย่าง ปิ้งแล้ว นี่น้ำจิ้มเขา ฝนก็จะหยุดตกกันเนาะ <coughs> หลายทั้งพื้นที่คือสิหนาว เขาฤดูหนาวทั้งภาคเฮา ทั้งภาคอีสานเฮา ทั้งใต้น้ำท่วมเนาะ มีหลายคนมันบอกว่า กินแต่คำใหญ่ๆ กินแต่ผู้เดียว บ่เหลือไว้ให้เมียกินนำแหน่บ่ ว่าซั่น คือคอมเมนต์มาหลายๆ คลิปเนาะ คือจั่งซี้ครับ มือกล้องของกินเหลืออยู่แล้วแหละ มีอยู่กินอยู่แล้วล่ะครับ ถ้าถ่ายบ่ดีก็บ่ต้องกิน ไก่แล้วหนุ่มเลย เนาะ แล้วเพิ่นสิว่ามือกล้องบ่ได้กิน มากินข้าวนำกันนะครับ เดี๋ยวปิดการไลฟ์สดตอนนี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดติดตามไปด้วยครับ